เรามารีวิวขายชุดแหนบหน่อย เป็นชุดแหนบบนนะครับ คันนี้ นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ขายชุดแหนบบนให้เอา5,000พร้อมติดตั้งเลยเอาใครอยากได้มา ดูทรงก่อน นี่ ถ้าคุณใส่กระทะแบบเดิมๆนะ แล้วก็ใส่ล้อไม่โตนะ ฮะล้อมันจะเฉียดฉิว แต่ว่าก็สามารถปาดซุ้มได้นะ มา ไฮไลท์ของผมคือผมจะขายชุดแหนบนะครับ เป็นชุดแหนบบนนะครับ โหลดเตี้ยได้ไม่ต่ำแหนบไม่ต่ำนะฮะดูฮะคันนี้ผมแบก3 ตันได้นะ ลอง กลับไปดูโพสต์เก่าๆของผมได้นะครับ จะเป็นแหนบ20 มิล2แผ่นนะครับ โช้คไม่ได้ขายนะ <laughs> เป็น20 มิล2แผ่นนะ ฮะ ชุดแหนบบนของนิสสันบิ๊กเอ็มชุดนี้ 5,000 ขายให้เลย อ่ะ ทรงจะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ ถ้าใส่แหนบชุดนี้ก็ทรงจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็แบกได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันแบกไม่ได้นะครับ แบกได้นะ อ่ะให้ดู ชุดแหนบบน นี่ฮะ ประมาณนี้ ช่วงล่างเป็นยังไง สวยอ่ะเหล็กรัดแหนบก็ให้ด้วย ดู นี่ชุดแหนบบนนะครับ ใช้แหนบ20 มิล2แผ่นนะครับ เอาไปหมดนี่แหละ เดี๋ยวพร้อมติดตั้งให้เลยนะ เอารถมาอย่างเดียวพอกำเงินมา 5,000 <laughs> ติดตั้งให้พร้อมโหลดเตี้ยๆอย่างนี้เลย แล้วแบกได้3 ตันไม่ต้องกลัวนะฮะ ขออย่างเดียวคือล้อคุณต้อง ไม่ถ่างติดซุ้มนะครับ ถ้าล้อคุณไม่ถ่างติดซุ้มแบบเนี้ยโอเคเลยอะนะฮะ <laughs> แหนบบนครับแหนบบนแบกได้3 ตันนะฮะนี่ฮะ จุดรับน้ำหนักอยู่ตรงนี้นี่ครับ ผมทำเองอันนี้ แต่ผมอยากขายอ่ะ <laughs> อยากขายอ่ะอยากติดตั้งให้สำหรับ Big M นะครับ ประมาณนี้ฮะโช้คไม่ขายให้นะ ได้แหนบนะครับ แหนบ20 มิล2แผ่น แล้วก็จะมีตัวคั่นกลาง1แผ่นนะครับ แล้วก็เหล็กรัดแหนบ สาแหลกให้ยกชุดไปเลย เอาสรุปว่าเอารถมาคันหนึ่งอ่ะรถ Big M นะฮะ แต่คือขอย้ำนะ <laughs> ใส่ Big M นะครับ ยี่ห้ออื่นผมไม่ใส่ให้นะ เพราะว่าถ้าใส่ Big M มันจะยกได้กำลังดีเลยนะครับ คุณเอาตัวรถมาอย่างเดียวกำเงินมา 5,000 แบกได้3 ตันแน่นอน ถ้าล้อคุณไม่ติดซุ้มแบบนี้นะ รถจะเตี้ยประมาณนี้ และแบกได้3 ตัน นะครับ ติดตั้งให้เสร็จเดี๋ยวเทสน้ำหนักให้ดูด้วยว่าฮะ แต่ล้อต้องไม่ถ่างนะอย่าลืมนะฮะล้อต้องไม่ถ่างล้อต้องมุดได้นะ ไม่งั้นคุณต้องทำซุ้มมานะครับ รถมันจะอยู่ทรงนี้นะฮะอันนี้ผมใช้กระทะ standard แต่อันนี้เป็นกระทะของอีซูมั้งรู้สึกว่า นะครับ แล้วก็ใส่ยางที่มันไม่ออกนะครับ มันสามารถที่จะมุดเข้าไปได้ มันก็แบกได้ครับ3 ตันทรงสวย ใช้งานจริงบรรทุกได้จริงแหนบบนทั้งสองข้างนะครับ นี่ฮะเรื่องข้างหน้าก็ไปทำเอาเองครับ อยากได้เตี้ยขนาดไหน สุดจัดแหนบบนครับ เอาอยากได้ทักมาครับ 5,000 บาทเท่านั้น ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย พิกัดอยู่ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ